สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการจุ๊จุ๊ออนทัวร์ครับ รายการที่วันๆตังไม่หาหาแต่เรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเติมเรือของเรานะครับ เรือที่เรา ซื้อมานะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับ ก็แค่ทำกระบอกปักคันไว้ซ้ายกับขวาแล้วก็ตรงกลางปักล่มนะครับ แต่วันนี้เราจะมาติดมอเตอร์ไกด์นะครับ นี้เราก็จะเอาแท่นเนี่ยนะครับ มาติดตรงหัวเรือแล้วก็ใส่ มอเตอร์ไกด์นะครับ เราจะเอามอเตอร์ไกด์เนี่ยมาใส่ตรงหน้าหัวเรือนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชมคอยติดตามกันได้ครับ นะครับมอเตอร์ไกด์เราก็จะลงประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรา ก็ติดตั้งกลับว่า ประมาณนี้ แล้วก็วัดถ่ายระดับให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เรากะให้มันอยู่ประมาณแค่นี้พอให้มัน หมุน มอเตอร์ไกด์เนี่ยนะครับหมุนตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับไม่ให้ติดท้องเรือ นะครับก็เหลือประมาณ2นิ้วนะครับ เราดูแล้วว่าโอเค นะซ้ายขวานะครับ ลองขยับซ้ายขวาแล้วโอเคผ่าน นะ ถ้าเราเอามอเตอร์ไกด์เนี่ยนะครับ ไปติดท้ายเรือนะครับเราก็จะนั่งท้ายเรือแล้วก็จะบังคับแบบนี้ได้นะครับกระสวยก็คือทุ่นน่ะทุ่นมอเตอร์มันน่ะก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะขับเคลื่อนทำให้เรือไปข้างหน้านะครับแต่ถ้าเราเอา มอเตอร์ไกด์มาติดตรงหัวเรือเนี่ยเวลาเรา ใช้เดินหน้าเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเรือมันไม่ได้เดินหน้านะมันจะไปทางนี้นะครับตามหลักเราจะต้องให้เรือเดินหน้าไปทางนี้ใช่ไหมเพราะว่า เรานั่งขับอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็จะถึงนี้ก็กะว่าให้เรือมันเดินหน้าไปทางนี้แต่ไม่นะครับ มันจะกลับข้างกันนะครับถ้าเรามอเตอร์ไกด์มาไว้ตรงหัวเรือมันจะกลับข้างกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็กลับชุดนี้นะครับให้ด้ามจับอ่ะมันมาอยู่ตรงนี้นะครับให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ นะครับ โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ มอเตอร์ไกด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เลยนะครับ สบายแล้วนะครับ อาจจะไว้เราไว้ลักษณะนี้แล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับ ดึงมันขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะดึงมันขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เราก็ ล็อกเอาไว้นะครับแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็วิ่งเรือตามปกตินะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปลองในน้ำนะครับ เอาเรือไปลองดูนะครับแล้วก็จะวิ่งให้ท่านผู้ชมดูว่า มันจะ วิ่งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับตัวผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่มีเรือแล้วก็ใช้มอเตอร์ไกด์ติดหัวเรือแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย นะครับมันก็น่าจะประมาณอย่างนี้ผมว่านะ เวลาเราวิ่ง ก็เราจะต้องพับมันในลักษณะนี้แน่ๆเลยนะครับเวลาเรา เก็บพับต้องเป็นลักษณะนี้แน่เลยนะครับแล้วเราก็ใช้วิ่งนะครับเราก็ใส่เครื่องนะครับแล้วเราก็วิ่งนะมันต้องเป็นลักษณะนี้แน่เลย นะผมว่านะ มันต้องเก็บในรูปลักษณะเนี้ยนะครับมันจะเรียบร้อยที่สุดละ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะโอ้ดูแล้ว น่าใช้มากเลยครับท่านผู้ชมนะ ดูแบบ ดูมีสง่าราศีเลยนะครับดู นี่ไง ติดมอเตอร์ไกด์อย่างนี้ก็สวยไปครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็ เรานำแผ่นเลสเนี่ยนะครับก็คือแผ่นอลูมิเนียมตีนเป็ดเนี่ยที่เขาเรียกตีนเป็ดเนี่ยนะครับ เอามาเชื่อมกับ ฐานรองเก้าอี้นะครับก็คือรูของที่เสียบก้านของเก้าอี้ นะครับอันนี้เราก็มาเชื่อมติดกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยมาแปะเอาไว้ตรงกลางเรือนะครับเดี๋ยวเราใช้เจาะแล้วยิงรีเวทนะครับตรงคานของเรือเนี่ยตรงกระดูกงูของเรือเนี่ยนะครับจะได้ไม่ต้องเจาะพื้นเรือนะครับ กำลังดีเลยท่านผู้ชม นะครับ ก็เอาเก้าอี้มาวางได้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคแข็งแรงครับท่านผู้ชม นี่ครับ แข็งแรงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองซ้อมขึ้นไปนั่งก่อน ว่าใช้ได้ไหม นี่ท่านผู้ชม ยา นะ แข็งแรงครับท่านผู้ชมนี่เราซ้อมขึ้นมานั่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ เวลาเรานั่งตกปลาก็หมุนไปในตัวด้วยครับเก้าอี้ตัวนี้หมุนได้ครับท่านผู้ชม นี่ เก้าอี้ตัวนี้หมุนได้ อันนี้นะครับ เราก็นั่งตกปลาไปได้เลยนะครับ ก่อนเรานั่งตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็สามารถขยับมานั่งตรงนี้ได้แล้วเราก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรได้นะครับสบายนะครับ ก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว เราจะมาประกอบรูปร่างกันเลยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ดูเซิร์ฟลอง เลื่อนไหมเนี่ยเลื่อนไม่น่าเลื่อนนี่ นะครับก็ เวลาเรา เวลาเราจะใช้มอเตอร์ไกด์นะครับ เราก็นั่งนะครับ แล้วก็ ขับซ้ายขวาโยกเอานะครับตำแหน่งโยกเอา เวลาเราจะ ขับเรือ เราก็สามารถที่จะนั่งตรงนี้ขับก็ได้ นะครับเหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เวลาขับเรือนั่งตรงนี้ดีกว่านะครับ นั่งนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือเรือลำนี้มันสะดวกสบายนะครับสำหรับ คนเดียวนะครับ ไม่ว่าเราจะไปตามเขื่อน ไปตามแม่น้ำลำคลองนะครับ ออกทะเลได้ชายฝั่งได้นะครับ ปลอดภัยอยู่นะครับ เพราะว่า ตอนที่ไปตกกุ้งนี่ไปตกกับพี่ยะนี่โอ้โหสองคนนี่รับน้ำหนักกันสบายเหลือเฟือมากๆนะครับ แต่มันจะมองว่าอาจจะเป็นมอง เราอาจจะมองว่ามันแคบไปหน่อย แต่จริงๆแล้วไม่แคบนะครับ ถ้าคนเดียวนี่กว้างนะครับ แล้วก็โอ้โห หมุนได้รอบทิศครับท่านผู้ชม หมุนได้รอบทิศเลยนี่ นะครับ ไม่ติดเลยนะครับ เป็นอะไรที่สบายมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่า สุดในรุ่นแล้วครับท่านผู้ชมนะสำหรับลำนี้นะครับผม ก็โยกขึ้นมาปึ๊ดนี่เราก็นั่งได้สบาย ขับนะครับโอ้โหสบายมากนะครับ นั่งขับสบายสบายจริงๆนะครับ ปึ๊บยืดได้ นะครับขับสบายจริง โอเคนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ เป็นที่ น่าพอใจสำหรับผมนะครับเรือ ที่ผมอยากได้นะครับสำหรับใช้คนเดียวแล้วก็สำหรับ ไม่ต้องใส่รถเทรลเลอร์ลากนะครับหรือว่ารถสาลี่ลากนะครับไม่ต้อง นะครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะลงไปอวดโฉมให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆครับ สุดยอดเลยนะครับ บางท่านนี่ใฝ่ฝันเลยว่าอยากจะมีเรือเป็นของตัวเองนะครับ เช่นเดียวกับผมนะครับผมก็ใฝ่ฝันว่าผมอยากจะมีเรือสักลำหนึ่งนะครับไว้ท่องเที่ยวตกปลานะครับ ไม่ได้ถึงขนาดว่าใหญ่มากมายหรือไม่ถึงขนาดว่าโหต้องออกทะเลแบบไกลๆนะครับแค่เราตกชายฝั่งนะครับเราก็ พอใจแล้วครับถือว่าเป็นที่สุดแล้ว นะครับสำหรับการ ประกอบเรือในครั้งนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะครับของผมนะครับสำหรับลำนี้ผมก็จะ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรหน่อยอาจจะมีเพิ่มเติมอีกหน่อยก็คือสมอเรือ นะครับตอนนี้ผมซื้อสมอเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะติดตรงหัวเรือดีเลยไหมหรือว่าจะเอาไว้ตรงส่วนนี้ นะครับแค่เก็บเอาไว้ตรงส่วนนี้เราก็ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับก็คือวางไว้เฉยพอเราจะใช้เราก็ไปผูกหน้าเรือแล้วก็โยนได้เลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมายาวนานขนาดนี้นะครับ ก็ ถ้าผมมีเวลามากๆอีกสักหน่อยนะครับผมพยายามจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามผมก็จะรู้ว่าผมมีทั้งหมด3งานนะครับงาน YouTube นี่เป็นงานสุดท้ายที่ผมจะทำนะครับ ผมก็ต้องเลือกงานแรกงานประจำก่อนนะครับแล้วก็ งานอาชีพเสริมเป็นอันที่2นะครับที่ทำอยู่แล้วก็ ถ่าย YouTube เป็นอาชีพที่3มันตอนนี้มัน YouTube มันไม่ได้เป็นอาชีพที่3นะครับ มันเป็นแค่ความสนุกส่วนตัวผมนะครับแค่อยากถ่าย เอามาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้ดูนะครับส่วนเงินเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากมายถึงขนาดแบบโอ้โหสามารถพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้อะไรมันไม่ถึงขนาดนั้น เงิน YouTube มันยังไม่พอค่าน้ำมันรถผมเลยนะครับผมบอกตรง นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมจะพาเรือลำนี้ออกไปตกปลานะครับคอยติดตามกันได้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย